สภาวะน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนทำให้ชาวบ้านในอำเภอวังชิ้นเดือดร้อนกันเป็นจำนวนหลายหมื่นคน ทั้งขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม รวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ในขณะเดียวกันในหลายๆพื้นที่ได้ถูกตัดน้ำตัดไฟ ยากต่อการดำรงชีวิตอยู่ หลายๆหน่วยงานพยายามเข้าช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ อย่างเช่นมูลนิธิปอเต็กตึง ที่นำเรือท้องแบนจำนวนสองลำ พร้อมครัวเคลื่อนที่มาช่วยเหลือทำอาหาร และจัดส่งให้ชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่ในเขตน้ำท่วมสูง และไม่สามารถประกอบอาหารเองได้ ครับขณะนี้ครับทางมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ได้กำลังทำอาหารจัดเตรียมอาหารเพื่อที่จะนำไปส่งให้ประชาชนที่ยังเดือดร้อนประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองคุยกับทางมูลนิธิปอเต็กตึงกันดูนะครับว่าตอนนี้สามารถผลิตอาหารได้เพียงพอกับความต้องการของชาวบ้านที่ยังเดือดร้อนอยู่หรือไม่ครับ ตอนนี้ นำอาหารวัตถุดิบที่ทางปอเต็กตึงนำมาทำเนี่ย
ครับ